สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ในหัวข้อเมล็ดถั่วเต้นเริงระบำนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าการทดลองนี้เป็นยังไงนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ
ครูไม่เชื่อว่าน่าฟังหลักจริง
อ่า
เรียนเรื่องนักวิทยาศาสตร์น้อย
กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในหัวข้อเมล็ดพืชเต้นระบำนั่นเองค่ะเราจะใช้เป็นเมล็ดถั่วนะคะ
ไม่เชื่อ
เอาดูอยู่
สำหรับวันนี้นะคะคนที่จะมาช่วยในการทดลองในวันนี้ก็คือคุณครูนิดนะคะ
นะโซดาไป
ห้องทับสามนั่นเอง เด็กๆรู้จักคุณครูนิดแล้วใช่ไหมคะ รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
อ่า
รู้จักคร
รู้จัักอ่าโอเคค่ะนั่นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
บ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างหนูว่านะ เอานะทำที่บ้านเลยนะ
ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะ
ได้ยินครับ หนูก็เคยดูเรื่องนักวิทยาศาสตร์น้อย
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูนิดนะคะวันนี้คุณครูนิดจะพาเด็กๆมาทดลอง
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นวิดีโอ
วิทยาศาสตร์ เรื่องเมล็ดพืชเต้นระบำค่ะไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เมล็ดถั่วเขียว แก้วน้ำ
เป็นถั่วเขียวแก้วน้ำ
โซดา
โซดา
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เมื่อเด็กๆรู้จักอุปกรณ์กันแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีการทดลองไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะทำไง
แก้วของหนึ่ง
ให้เด็กๆเทน้ำโซดาลงไปในแก้วเปล่าเลยค่ะ
น้ำโซดา
แต่ก็ไม่ทำอะไรเลย
เมื่อเทน้ำโซดาเสร็จแล้ว ใส่ถั่วเขียวลงไปในแก้วน้ำโซดาเลยค่ะ เมื่อใส่ถั่วเขียวลงไปในแก้วน้ำโซดาแล้ว ให้เด็กๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงของถั่วเขียวได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สองเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วเปล่าค่ะ
กันระบาย
เมื่อเทน้ำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในแก้ว แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะสังเกตได้ว่าถั่วเขียวไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะกับการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องเมล็ดพืชเต้นระบำ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าในคลิปหน้าคุณครูนิดจะมาสอนเด็กๆในวิทยาศาสตร์เรื่องอะไร คอยรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ดูสิ
ก็แค่เนี่ย
โอเคค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ
สิ
สนุกไหม สนุกไหมลูก
แต่เสียงดิ
อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ
สนุกครับ
อ้าว
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมคะ อ่า นะคะอ่า
เพราะโซดามันมี
ค่ะ อ่า กิจกรรมการทดลองเมล็ดพืชเต้นระบำนะคะ ก็คือเราจะนำถั่วเขียวนะคะ อ่า มาใส่ในน้ำสองอย่าง คือน้ำโซดา แล้วก็น้ำ น้ำเปล่าใช่ไหมคะ
เปล่า
น้ำที่เป็นโซดาเนี่ย เด็ก เด็กเห็นไหมตอนเทมาเนี่ย มันมีฟองปุ๊ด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 เลย
แต่เลี้ยงลูกคนเดียว มันจะ
เห็นไหมคะ
ตะกูตะกูตะ เป็นเหยื่อในชีวิตเลยใช่ไหม
อ่า ค่ะซึ่งผลก็คือมัน
คนมานี่นะ
อ่า ซึ่งผลนะคะ เกิดจากการที่ เอ่อ เมื่อใส่น้ำเข้าไปในน้ำโซดาเนี่ย น้ำโซดาเนี่ย มันจะมีแก๊สชนิดหนึ่งค่ะเด็กๆ ที่เรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งแก๊สเนี่ยมันอยู่ในประเภทพวกอย่างเช่นน้ำโค้กที่เด็กๆชอบกิน น้ำเป๊ปซี่ น้ำแดงที่เมื่อวานออนเซนดื่มก็มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เมล็ดพืชเนี่ยลอยขึ้น เห็นไหมคะ ลอยขึ้นเหมือนกับเมล็ดพืชกำลังเต้นระบำอยู่เลย
ไม่กินโซดาไม่ใช่เหรอนะก็กิน
นะคะ แต่ถ้าเรานำนะทำถั่วเขียวมาใส่ในน้ำเปล่าธรรมดา มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะสนใจนะคะ ลองขอคุณพ่อคุณแม่นะคะทำการทดลองชนิดนี้ แล้วลองถ่ายภาพลงมาให้คุณครูเหมียวดูนะคะ ว่าเด็กๆได้แบบที่คุณครูนิดทำหรือเปล่า อ่า
แต่หนูไม่มีเม็ดถั่วเขียว
อ่า ใช้เป็นมา ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะลูกนะคะ อ่า งานนะคะ อ่า เด็กๆเตรียมกระดาษขึ้นมาค่ะ เตรียมกระดาษขึ้นมา และเขียนชื่อ เขียนชื่อข้างบนว่าเมล็ดพืชเต้นระบำนั่นเองค่ะ อ่า มา
มา
เขียนตามในภาพเลยนะคะ เมล็ดพืชเต้นระบำ
เอส
อ่า เขียนเลยค่ะ
ตัวเล็กๆก็ได้ลูก
ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่นะคะลูก เดี๋ยวมันล้นนะคะ เขียนตัวเล็กๆ แต่ไม่ต้องเล็กจนคุณครูเหมียวดูไม่ออกนะ คุณครูเหมียวต้องใส่แว่นสายตาไม่ดีนะคะ อ่า เขียนเลยค่ะลูก หัวข้อเมล็ดพืชเต้นระบำ นะคะอ่าเขียนเลย อ่าหลังจากเขียนเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆวาดรูปแก้วสองใบค่ะ รูปแก้วสองใบ เวลาวาดถ้ากลัววาดไม่เป็นนะคะลูกอ่าวาดตรงนี้ก่อนเนาะวาดส่วนที่เป็นปากแก้วก่อนเนาะวาดเป็นวงรี
หมดว่า
วาดเป็นวงร
เนี่ย
ี แล้วก็วาด
เพราะว่าอันนี้คือโรงเรียน
ขีดลงมานะคะจะได้เป็นแก้วนะคะแบบนี้
ทำไม เร็วสิ
วาดแก้วสองใบนะวาดแก้วสองใบเลยนะคะเพราะเราจะใส่
เอา
น้ำโซดากับน้ำเปล่าไปคนละแก้วนะคะ อ่ะให้เด็กๆวาดภาพค่ะ
ปิด ให้เห็นดิจะได้รู้ว่าวาดไง
อ่าวันนี้มีเห็นคนเพิ่มมาสวัสดีครับน้องตูนว้าวันนี้พาน้องมาเรียนด้วยนะครับ
อะไร
<laughs> สวัสดีครับน้องตูน
เพื่อรักค่ะคุณครู
สวัสดีครับอ่าโอเคค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ อ่าเราก็วาดเมล็ด ถั่วลงไปในแก้วนะคะ แก้วหนึ่งนะคะเอาให้มันอยู่จมกับก้นนะคะที่จมอยู่
สวัสดี
ที่ก้นแก้วอีกอันหนึ่งนะคะมีเมล็ดลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีเมล็ดลอยด้วยนะคะ อ่าจากการทดลองเมื่อกี้เด็กๆน่าจะรู้แล้วเนาะว่าแก้วไหนเป็นน้ำโซดาแก้วไหนเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
หนู ไข่
แก้วที่เป็นโซดาคือแก้วไหนเอ่ย มีใครรู้ไหมแก้วที่เมล็ดพืชเต้นระบำอ่ะซ้ายหรือขวาคะ มีใครรู้ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งมากค่ะลูกซ้าย
ใช่ค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะ
วาดเม็ดถั่วอยู่ก้นก่อนแล้วค่อยทำให้มันลอยขึ้น
ส่วนอีกอันก็คือแก้วที่ใส่น้ำเปล่าธรรมดาก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเมล็ดถั่วของเราก็จะนอนจับก้นแก้วอยู่นะคะ อ่าเขียนเลยค่ะ
ใช่
วาดเป็นวงกลมนะลูกวงกลมหรือเป็นเมล็ดเรียวๆก็ได้นะคะไม่ใช่เอาดินสอฝนๆนะลูก เพราะเดี๋ยวเราจะต้องระบายสีคุณถั่วด้วยนะคะ
นี่เห
เสร็จ
อ่า
รอคะ
แล้วก็ทำ โอเค
อ่าเก่งมากค่ะโดนัทวาดเร็วมากเลยนะคะหลังจากวาดถั่วเสร็จแล้วนะคะ
ส่วนแก้วนี้
อ่ะเด็กๆเขียน
ก็จะอยู่ก้นแก้วไม่ลอยขึ้นมา
เด็กๆเด็กๆเขียนนะคะอ่ะเด็กๆเขียน
อยู่กับแก้วเลย
เด็กๆเขียนนะคะอ่ะอันนี้ลึกอ่ะอันอันแก้วนี้นะคะเขียนว่าน้ำโซดา อีกแก้วหนึ่งนะคะคือน้ำเปล่าธรรมดาอ่าเด็กๆเขียนเลย นะคะ นะคะ การทดลองวันนี้นะคะก็คือใส่เมล็ดถั่วไปในน้ำโซดาเมล็ด เวลาเมล็ดถั่วเจอกับน้ำโซดาซึ่งในนั้นจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
เอาปะเอายางลบไปหน่อย
ก็จะทำให้ เมล็ดถั่วของเราจากที่ควรจะนอนจากก้นคล้ายๆเหมือนแก้วน้ำเปล่าเนี่ยก็จะลอยขึ้นมาเต้นระบำให้เด็กๆดูนั่นเองค่ะ
ให้บรรทัดก่อนเราเขียน มาแม่เขียนคำก่อน
อ่าหลังจากที่เด็กๆเขียนแล้วนะคะให้เด็กๆเขียนชื่อจริงด้านล่างไว้นะคะจะได้รู้ว่าผลงาน อันนี้เป็นของเด็กๆนะคะเขียนชื่อจริงนะคะ ไม่เขียนภาษาอังกฤษนะคะอันนี้วิชาภาษาไทยนะเขียนชื่อจริงเพราะคุณครูเหมียวจะได้รู้ว่าเด็กๆคนไหนนะคะเขียนชื่อจริงตัวเองเป็นบ้างอ่าคุณครูเหมียวตรวจ
หนูเองค่ะ
เก่งมากค่ะ
จะไม่ต้องมองเลย
อ่าโอเคค่ะเด็กๆคะ อ่าคุณครูเหมียวนะคะได้ตรวจสอบด้วยนะว่างานเด็กๆทำหรือเปล่าคุณครูเหมียวเห็นว่าบางคนยังเขียนชื่อจริงผิดนะคะค่อยๆตรวจสอบก่อนที่จะถ่ายลงนะคะ
นี่อันนี้ถั่วลอย ถั่วลอยข้างบนถั่วมันลอยใส่น้ำโซดาแล้วถั่วลอยลอยอยู่ข้างบน
เขียนคำว่าน้ำโซดา
ลอยขึ้นไป
โน
เออ
เนี่ยนอนหนูก็
ลอยอยู่ข้างบน อ่าอันนี้ถั่วจม
ไป นอนหนูขอไฟ
น้ำเปล่า
สระอำนะลูกนี่สระอำ
อืมเก่งมาก
กลมแล้วก็สระอา
อ่าโอเคค่ะอย่าลืมนะคะเขียนชื่อจริง นะคะ อ่ามีคนเสร็จแล้วก็เขียนเลยนะคะคนไหนไม่รู้นะคะว่าตัวเองชื่อจริงเขียนอย่างไรเพราะว่าไม่ได้เขียนนานเนี่ยบางคนลืมเขียนนานแล้วไม่ได้เห็นคุณครูเหมียวคุณครูไม่ได้มาโรงเรียนไม่ได้ช่วยช่วยบอกอย่างเงี้ยลืมนะคะคุณครูเหมียวก็เลยให้ฝึกเด็กให้เด็กๆฝึกเขียนชื่อจริงนะคะอ่า ตรวจสอบให้ดีนะคะบางคนนะคะเขียนชื่อจริงยังเขียนผิดนะคะลูกนะคะคุณครูเหมียวตรวจทุกคนนะคะ
ถ้าเขียนผิดไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่า เขียนผิดใช้ยางลบค่ะนะคะบางกลัวคุณครูเหมียวกลัวว่าถ้าเด็กๆโตขึ้นไปเนี่ยเด็กๆจะยังเขียนชื่อตัวเองผิดนะคะฉะนั้นเราจะมาฝึกกัน คนไหนเสร็จแล้วนะคะก็ใส่เลขที่ตรงมุมขวาบนนะคะลูก ใส่ตรงมุมขวาบนตรงนี้นะคะ เลขที่นะคะ อ่าเลขที่ไล่ไปแล้วเลขที่เท่าไหร่เขียนตัวนี้สวยๆใหญ่ๆนะคะ อ่าหลังจากที่เด็กๆเขียนชื่อทุกอย่างเสร็จแล้วเด็กๆจะระบายสีนะคะเมล็ดถั่วถั่วเขียวก็คือสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายถั่วสีเขียวนะคะ น้ำจะระบายด้วยก็ได้นะคะ คนไหนนะคะอยากให้แบบน้ำแตกต่างกันแก้วน้ำเปล่าอาจจะระบายสีฟ้า หรือถ้าคนไหนนะคะแก้วโซดาอาจจะระบายสีเนื้อก็ได้เพื่อที่จะได้แยกความแตกต่างหรือจะระบายให้เหมือนกันทั้งสองอันเลยก็ได้นะคะแต่ว่าจะวาดแบบ ฟองฟองน้ำหรืออะไรเพิ่มขึ้นมานะคะจะได้ดูว่า
คุณครูขาเสร็จแล้วค่ะ
มันแตกต่างกันอย่างไรอ่าเก่งมากค่ะ นะคะ อ่าโอเค
ครูคะต้องเขียนเลขที่ไหม
เขียนค่ะตรงมุมขวาบนนะคะ โอเคค่ะ ก็เห็นนะคะว่าของเด็กๆแต่ละคนนะเริ่มเสร็จแล้วนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับเด็กๆก็ให้เวลาเผื่อไว้ให้สำหรับทำงานส่งคุณครูเหมียวนะคะ เขียนชื่อและตรวจสอบให้ดีว่าเด็กๆทำครบสมบูรณ์ ระบายสีสวยงามแล้ว ค่อยถ่ายลงใส่ในไลน์กลุ่มนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูเหมียวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันวัน แล้วเดี๋ยว
เมื่อย
<laughs> เดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้า โอเคค่ะ นั้นลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณเหมียวก็เร็ว
สวัสดีครับครู